พาอยู่ในป่าในครัวมาดนแล้วพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้สิพาเข้าเมืองมาเบิ่งในเมืองกันมื้อนี้ นี่สถานีรถไฟครับนี่ เป็นจั่งซี้ครับ สถานีรถไฟเยตบอย โกเทนเบิร์กครับ โกเทนเบิร์ก สวีเดนครับ นี่ โกเทนเบิร์กครับ เยตบอย เมืองสวีเดน เป็นเมืองที่สองรองจากสต็อกโฮล์มครับ นี่ สต็อกโฮล์มเมืองหลวงของประเทศครับ อันนี้เมืองรองครับ บ่แม่นเมืองหลวง นี่เมืองรองครับ เมืองที่สองรองจากสต็อกโฮล์มครับ นี่ ในรถไฟ สถานีรถไฟครับ รถไฟกำลังเข้าจอด เทียบชานชาลาเพิ่นว่า ในรถ จั่งซี้ครับ เป็นจั่งซี้ครับ สถานีรถไฟบ้านเพิ่นนี่ จึ๊บ รถไฟพี่น้อง จั่งซี้รถไฟ จึ๊บ แน่ ไปแล้วครับ ตัวนั้น ตัวนั้นหัวแหลมๆ แล่นเร็ว คือจรวดนี่แหละตัวนั้นน่ะนะ เคยนั่งอยู่เทื่อหนึ่งมันหูอื้อเลยครับนี่ เป็นจั่งซี้นี่ครับ เอิบ นี่ ปั๊บปั๊บปั๊บ นี่ ไปแล้ว พุ้น ไปแล้ว นี่ ตัวนี้ไปสต็อกโฮล์มครับนี่ อันนี้สองชั้นครับ จึ๊บ นี่ ตัวนี้รถไฟสองชั้นครับ ตัวนี้ รถไฟสองชั้น นั่งสบายนอนสบายเลยครับ สองชั้นนี่ บ่ได้ใช้น้ำมันนะครับ ตัวนี้ใช้ไฟฟ้าครับ ใช้ไฟฟ้าตลอดทางครับนี่ รถไฟสวีเดนนี่ ใช้น้ำมันครับ โอ้ บ่ได้ใช้น้ำมัน <laughs> ใช้ไฟฟ้า มีสายอยู่เทิงๆ อะนะ นี่ อันนี้สองชั้น สี่นี่ สวยๆ เลย ตอนนี้ชมบรรยากาศ ชมบรรยากาศบนรถบัสครับ บาดนี้ขึ้นรถบัสแล้ว ชมบรรยากาศข้างทางครับนี่ ของสถานีรถไฟ บรรยากาศของสถานีรถไฟเมืองเยตบอยครับ เมืองเยตบอย โกเทนเบิร์ก สวีเดนครับเนี่ย เป็นจั่งซี้นี่ สถานีรถไฟ โอ้ อยู่ในรถครับตอนนี้ <laughs> ในรถบัส กำลังเลิกงาน นั่งรถบัสมาตอนนี้ บัสมาซื้อของตลาดนัด นี่เป็นตึกสวยๆ บ้านสวยๆ ครับเนี่ย ตึกสวยๆ งามๆ ครับเนี่ย ตึกสวยๆ งามๆ อ๋อ เห็นบ่ รถก็บ่หลายปานใดครับเนี่ย ก็บ่หลายคือเมืองไทยดอกครับ ขนาดประเทศเขาผลิตรถเองละวอลโว่เนี่ยก็ยังว่ารถแล่นหลายคือเมืองไทยดอกเนี่ย
Stannar vid Bellevue.